สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง Milk The Duck นะครับจะมาแนะนำวิธีนะฮะเวลาเข้ามา Disney Hotstar นะแล้วเจอปัญหาหน้าแบบนี้นะครับแล้วมันก็บอกให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ว่าเนี่ยหน้านี้มันไม่ขึ้นให้เราป้อนรหัสนะครับเพราะว่าลิงก์ที่เขาส่งให้มาเนี้ยมันเป็นลิงก์ที่ไม่ถูกต้องนะฮะที่มันติดอยู่ที่ทีวีเดิมๆนะทีวีใหม่ๆอาจจะมีการแก้ไขแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ ลิงก์นี้นะครับแทนนะฮะเราก็จะสามารถคีย์อันนี้ได้นะแต่เราต้องล็อกอินผ่านมือถือเราด้วยนะครับนี่เลย ก็คือตามนี้นะเราเพิ่มคำว่า subscribe เข้าไปนะครับแล้ว activate นะครับเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะ หน้าที่มันจะมานะครับมันก็จะกลายเป็นหน้านี้ ตึงก็เป็น account ของเรานะเป็นเบอร์ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราสามารถพิมพ์รหัสเข้าไปได้เลยด้านล่างนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสไปเลยตามที่ขึ้นอยู่หน้าทีวีนะ หน้าทีวีขึ้นว่าอะไร C9MR นะเราก็พิมพ์ไปเลย C9MR ดำเนินการต่อครับ คุณได้เข้าสู่ระบบ